ห้าสิบ สตางค์รอแปดหายาก อันดับ หนึ่ง เอฟ ซี อำเภอชัยศรีจังหวัดนครปฐมส่งเหรียญมาขาย ยินดีต้อนรับเจ้าของกล่อง สวัสดีเจ้าของกล่องแล้วก็สวัสดีและยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ผู้ติดตามช่องของป.ปลาทุกคนทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญกระสาบ ช่องของป.ปลา เอฟ ซี ฮะไม่แจ้งให้ทราบนิดนึงเนาะช่องของป.ปลา ช่องของป.ปลาไม่มีหน้าร้านนะฮะสำหรับนักสะสมที่อาจจะ มาค้นพบ ค้นเจอช่องของป.ปลาใหม่ๆใช่ไหมก็อาจจะคิดว่าช่องของป.ปลานั้นเปิดหน้าร้านมีหน้าร้านรับซื้อเหรียญ เอฟ ซี ฮะ ที่จริงแล้วถ้าหากถ้าหากเรามีเหรียญที่เจ้าของช่อง หรือบางที่ร้านใหญ่ๆเจ้าของร้านเนี่ยเขารับซื้อนะเอาง่ายเจ้าของช่องเขารับซื้อเนี่ย นะเราไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ เอฟ ซี ฮะนะก็พูดถึงจริงๆแล้วถ้าท่านอยู่ไกลเนาะเพราะว่าเหรียญที่ท่านบอกว่ามีไว้เยอะมีไว้มากต้องการหิ้วต้องการใส่รถมาขายที่ร้านเลยเนี่ยถ้าหากเป็นเหรียญที่เจ้าของช่องเขาไม่รับ เอฟ ซี ฮะเราก็จะเสียเที่ยวเปล่าๆเพราะว่าเหรียญกระสาบไทยเราถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญ โบราณเหรียญอ่า หลายๆรัชกาลรัชกาลลึกๆจนมาถึงรัชกาลที่เก้าที่สิบ เอฟ ซี ฮะนะก็ใช่ว่าจะมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญไปซะทุกเหรียญทุกชนิดราคาไปฉะนั้นทางที่ดี เอฟ ซี ฮะนะติดต่อมาทางไลน์เห็นไหมป.ปลาขึ้นไลน์ไว้ให้เลยเพราะปาตั้งใจจะมาบอกขึ้นไลน์ไว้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 ใต้คลิปวิดีโอเรียบร้อยแล้วนั่นแหละ เอฟ ซี นะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนให้ได้แล้วก็ส่งรูปเหรียญของท่านคุยกับแอดมินแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาเหรียญอย่างนั้นแบบนี้แบบนั้นใจดีก็ส่งรูปเหรียญ เอฟ ซี แอดไลน์เสร็จก็ส่งรูปเหรียญมาเลยนะทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะนะทั้งหน้าทั้งหลังเลย ถ่ายให้แอดมินดูอะไรประมาณเดี๋ยวก็แอดมินเขาจะแนะนำเองนะแนะนำเองแล้วก็จะบอกราคาเหรียญไปนะโอเคเนาะก็ประมาณนั้นก่อนเอาละนี่คือเหรียญที่นักสะสมท่านหนึ่งส่งมาเดี๋ยวป.ปลาเปิดให้ดูกันดูอะไรกันก่อนดูนี้ก่อนแล้วเนาะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นดูซิว่าเป็นเหรียญที่ช่องของป.ปลานั้นรับซื้อบรรจุไว้ในรายการรับซื้อหรือเปล่าหรือว่าเป็นเหรียญติดมาได้อะไรมาได้ เอฟ ซี ฮะก็ต้องมาติดตามกันเนาะแต่ละพื้นที่แต่ละช่อง ซื้อและขายเหรียญ อาจจะไม่เหมือนกันโอเคนะฮะเนาะอันนี้เป็นปีอะไรเอ่ยอันนี้เป็นปีสี่สาม เอฟ ซี ฮะ เหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามอ่าเป็นหนึ่งใน อ่า หนึ่งในสิบ สิบพศ เอฟ ซี ฮะก็อยู่พศประมาณกลางๆนั่นแหละก็ถ้าถามว่าราคาซื้อขายตอนนี้ก็รับซื้อขายกันไม่เกินเนี่ยละสิบสาม สิบสี่บาทไม่ไม่น่าจะถึงสิบห้าแล้ว เอฟ ซี ฮะนะไม่น่าจะถึงสิบห้าแล้วอ่ะใครที่มีฮะก็ลองติดต่อกับแอดมินดูนะสภาพผ่านการใช้งานก็ได้แต่ขอว่าเป็นภาพผ่านการใช้งานขอบสมบูรณ์เนาะหลังจากนั้นตรงนี้บอกว่าเป็นปีสี่สองเอาเรามาดูกันช่วงนี้ เอฟ ซี ฮะก็ไม่ใช่ช่วงนี้เราก็เป็นปีแล้วแหละเนาะราคาเหรียญนั้น drop ลงนะราคาเหรียญ drop ลงเราต้องเข้าใจการตลาดด้วยนะฮะโอเคเนาะตรงนี้เป็นเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เอฟ ซี ฮะเราได้กันมา กี่เหรียญเนี่ยหลายเหรียญพอสมควรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จำนวนสิบเหรียญ เอฟ ซี ฮะช่องของปะปาก็ซื้อกันอยู่ที่ ไม่น่าจะเกิน ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท เอฟ ซี ฮะนะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทประมาณนี้ก็ยังก็ยังอยู่อยู่ราคาที่ใกล้เคียงกับท้องตลาด เอฟ ซี ฮะโอเคเนาะหลังจากนั้นนี่เห็นเป็นอืมจะเป็นยี่สิบบาทกาญจนาไหม เอฟ ซี ฮะอ่าน่าจะใช่ฮะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทกาญจนานะก็เป็นสภาพก็จะออกออกเหมือนผ่านการใช้งานมาแล้วแหละ เอฟ ซี นะเดี๋ยวปาเปิดดูตรงนี้เลยเนาะใส่ถุงมือเปิดได้ไหมอ่ะเหรียญกาญจนา เอฟ ซี ฮะ ก็เป็นเหรียญที่ถือว่าผลิต ออกมาค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะหลักล้านถึงหลายๆล้านถึงหลายๆสิบล้านนะบางชนิดราคานี่ประมาณมันจะแตะร้อยสองร้อยแล้วกับสองร้อยล้านเลยใช่ไหมฉันก็ต้องติดตามด้วยเห็นปะปาจับเหรียญยี่สิบบาทกาญจนาแบบนี้ใช่ว่าจะขายได้หมดทุกชนิดราคา เอฟ ซี ฮะนะนี่ถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างเก่ากันเลยทีเดียวก็ไม่มั่นใจว่าอ่า เดี๋ยวไปคุยกับแอดมินนะ เอฟ ซี นี่ปะปาบอกตรงนะฮะนะเหรียญที่ มียอดจำนวนการผลิตผลิตหลักล้าน หนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านเนี่ยถ้าหากเป็นเหรียญเก่าแล้วเนี่ยหากบังเอิญเป็นเหรียญที่ไม่ได้รับความนิยมนักสะสมไม่นิยมเล่นหาจริงๆก็ใช่ว่าจะมีราคาหมดนะฮะสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานโอเคเนาะวางไว้ก่อนให้เดี๋ยวไปว่ากันใหม่เนาะ <laughs> ผ่านการใช้งานก็ขาดการเก็บรักษาเรื่องธรรมดา เอฟ ซี ฮะอย่างนี้นะเนาะวงการเหรียญเขาก็ต้องการแต่เหรียญใหม่ๆไม่ใช่ช่องของปะปาต้องการ อ่าอยู่ที่เดียวนะฮะคือนักสะสมที่เขาซื้อต่อจากช่องของปะปานั่นแหละ เอฟ ซี นะเข้าใจตรงกันนะฮะเนาะไม่ใช่ปะปาจะเลือกหมดซัดแบบทีเดียวไม่ใช่นะฮะเป็นเป็นเป็นนักสะสมที่เขาซื้อเหรียญไปเก็บสะสมนะเขาก็ต้องการแต่เหรียญใหม่ๆโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูอันนี้ เอฟ ซี นี่ถือว่าหายากอันดับหนึ่งกันเลยทีเดียวสำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เนื้อดีบุกสมัยรัชกาลที่แปดอันนี้ก็เป็นรูปแบบของพระเศียร พระเศียรเล็ก พระเศียรเล็กนี่อ่าก็ยังไงมีมีสองบล็อกสองแบบไงมีรูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้แล้วก็มีรูปแบบพระเศียรโตตอนตอนท่านทรงเป็นเด็กทรงพเยาว์อ่าตอนท่านทรงพเยาว์ เอฟ ซี ก็จะหายากกว่าแบบนี้ราคาก็จะสูงกว่าแบบนี้ประมาณ ก็ประมาณหลายตังค์เหมือนกันโอเคเนาะอันนี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานป้าป่าก็รับซื้ออยู่อ่า ก็ถือว่าระดับร้อยสองร้อยเหมือนกัน เอฟ ซี ฮะนะก็โอเควางไว้ก่อนเนาะใครที่มีนะฮะเดี๋ยวป้าป่าทำคลิปให้ดูใหม่แล้วกันปอปาว่าจะรวบรวมมาให้ดูไงแล้วก็ทำคลิปทีเดียวอันนี้ก็เป็นยี่สิบห้าสตางค์พระเศียรโต เอฟ ซี ฮะนะยี่สิบอ่าเป็นห้าสตางค์พระเศียรโตนะ เป็นเหรียญสมัยรัชกาลที่แปดแหละเขาจะอยู่ในชุดแบบนี้แหละ เอฟ ซี นะแต่เขาเป็นรูปแบบพระเศียรเล็กพระเศียรโตความหายากหาง่ายก็โอ้โหต้องศึกษากันพอสมควร เอฟ ซี นะอ่ะหลังจากนั้นก็มาดูอันนี้เป็นเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกของพระราชินีพันปีหลวง เนาะอ่ะเป็นอีกเหรียญหนึ่งวาระหนึ่งชนิดราคาหนึ่ง ที่ปะปาบอกเลยฮะว่าถึงแม้ปัจจุบันเหรียญช่องของปะปานั้นมาแบ่งปันกันบ่อยก็จริงแต่ก็น่าเก็บสะสม เอฟ ซี ฮะ โอเคเนาะวางไว้ปึ๊บ ตรงนี้จะเป็นขององค์ทีปังกร เอฟ ซี ฮะก่อนหน้านี้ราคาปาตั้งราคารับซื้อไว้ค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว แต่ปัจจุบันวันนี้ก็ต้องดูด้วย เอฟ ซี ฮะอย่างเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกเนี่ย ก็บางครั้งเป็นเป็นวาระ ที่บังเอิญนักสะสมเขา อาอาจจะยังไม่รู้จักกันมากพอนะยังไม่ได้รับการสนับสนุนให้นักสะสมไปเก็บกันมากพอฉะนั้นก็ราคาก็จะสูงไม่ได้โอเคไหมซื้อขายกันแค่หลักร้อยร้อยนิดๆเท่านั้นเองไม่น่าจะเกินสองร้อยการขายออกปัจจุบันวันนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณนั้นทางช่องที่เขารับซื้อเขาก็ต้องระวังด้วย เอฟ ซี ฮะนะอาจจะไปซื้อราคาเกินครึ่งไปเลยเนี่ยนะเกิดว่าบังเอิญราคาตลาดเหรียญเขายังไม่ส่งเสริมให้ให้สูงขึ้นเนี่ยซื้อมาก็มีแต่จะดองทุนฉันเจ้าของช่องนี้เขาก็ลำบากเหมือนกันโอเคเนาะฉะนั้นก็เข้าใจเจ้าของช่องทุกช่องด้วยนะเอาละมาปิดท้ายรายการด้วยเหรียญสมัยรัชกาลที่ห้า เอฟ ซี ฮะอันนี้เป็นเหรียญกระสาบเงินนะอันนี้น่าจะเป็นชิ้นราคาหนึ่งสลึงใช่ไหมอ่ะเนาะ ขนาดผ่าศูนย์กลางอะไรน่าจะเป็นสลึง เอฟ ซี ฮะอันนี้คือเหรียญรอห้าตราแผ่นดินนะเหรียญรอห้าตราแผ่นดินเป็นแผ่นดินขนาดย่อถ้าเราจะเห็นว่าเหรียญบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินก็รูปแบบด้านหน้านี่ รูปแบบเดียวกันนั่นแหละ เอฟ ซี นะใกล้เคียงแต่ด้านหลังนั้นเขาถ้าเป็นหนึ่งบาทขนาดใหญ่ใช่ไหมบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะเป็นตราแผ่นดินอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ก็เป็นเหรียญรอห้าตราแผ่นดินรูปแบบ ตราแผ่นดินขนาดย่อขนาดเล็ก เอฟ ซี ฮะเราได้มากันหนึ่งเหรียญถือว่า พ่อปาบอกเลยเหรียญเหรียญหนึ่งสลึงเหรียญสลึงหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินเนี่ยหาไม่ง่ายนักบางปีพศ เดี๋ยวจะให้แอดมินเดี๋ยวว่าปาเปิดดูขอบกันเปิดได้ไหม เอฟ ซี ฮะนะก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีสภาพผิวผ่านการใช้งานที่ค่อนข้างดูดีเหมือนกันปาปาจะเปิดยากนิดนึงนะอ่ะพอไว้มั่นใจว่าตอนส่งเหรียญตอนส่งเหรียญเข้ามาให้แอดมินได้ไอ้นั่นหรือเปล่า เอฟ ซี ปาปาขอดูขอบนิดนึงนะฮะนะเพราะว่าอ่ามาดูขอบกันนิดนึง ก็มีขอบเหมือนจะแปลกๆ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวป่าดูแป๊บนึงนะฮะ อืมเหมือนขอบจะอ่าขอบจะมีแบบคล้ายๆว่าอ่าจะมีฟันเฟืองค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวเหรียญนี้นะแต่สวยงามดี เอฟ ซี ก็สวยงามดีกลางเหรียญนี่สวยงามดีนะเป็นรอสอหนึ่งสองเจ็ดโอเคเนาะอ่านี่คือเหรียญอ่าสลึงหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินอาปาปาใส่กลับคืนที่เดิมเดี๋ยวแอดมินเขาไปจัดการให้นะฮะอ่ะ เอฟ ซี นี่คือรายการเหรียญที่นักสะสมจากอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของปาปาโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ สวัสดีครับ